แปดแสนเจ็ด
พี่มีเงินมาเจ็ดแสนเจ็ดแสน
เอาต้องเอาออกพี่เอาหมดไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
เออ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจกระรูปกระเลงกระซักกระจุกกระตำไรแล้วไอ้สนับพันผู้จัดลืมเด้งตาได้เลยมาต้มสมอภัยกันแปรฟังในเธอมัวเพื่อความบันเทิงไม่เอาบอลโรนยายตาสามารถรับชมบานครบอายุต้องไม่เมื่อให้กระจัดกระมาดกระนะกระเจี๊ยจัดเลย
สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมนะครับที่ช่อง KK Amulet นะครับก่อนเดินเข้าห้างก็อยากได้สักหนึ่งคอนเทนต์นะครับพี่เขานะฮะเขาเตรียมเงินสดมานะแล้วก็อยากใช้หมดนะครับเขาเตรียมเงินสดมาเจ็ดแสนนะครับเขาจะเช่าเหรียญหมุนเงินหมุนทองเนื้อเงินเหรียญนี้เขาขอดูตัวจริงหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่าถ้ามีพระอย่างอื่นเนี่ย ให้ติดมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมพระมาวันนี้นะก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดแสนพอดีนะครับชุดนี้ เราจะมีความสามารถเอาเงินเจ็ดแสนเขาแบบทั้งหมดกระเป๋าได้หรือเปล่าหรือจะเอาได้กี่บาทไปเดี๋ยวไปชมกัน น้าสวัสดีครับอ้าวพี่จ๊อบสวัสดีพี่
สวัสดีน้อง
พี่สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ เห็นบอกเตรียมตังมาเฮ้ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ในกล่องเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้โธ่เฮ้ยพี่เขาจะเอาเงินออกมาขู่เลยนะโธ่สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
เพิ่งมาเพิ่งมาครับ
สวัสดีครับ
ผมจะมีความสามารถเอาเงินพี่หมดไปเนี่ย
เฮ้ยก็ต้องลองดู
กลิ่นเงินมันหอมมากเลยนะ
วันนี้เตรียมเงินมาเจ็ดแสนผมจะได้พระอะไรจากกอบชัยไปบ้างนะครับ
อันนี้ที่ที่ดูไว้อ่ะที่ที่คุยไว้ครับ
อยู่เท่าไหร่ครับกอบ
อันนี้เอาสองแสนห้าไงตามที่คุยตามที่คุย
สองแสนห้ามีอะไรอีก
อ่ะอันนี้ลองดูอันนี้ผมเปิดไว้แสนสามแล้วพี่มังกรเงินนะ
อันนี้มังกรเงินพร้อมทองผมจะต่อน้องเขาได้เท่าไหร่นะครับ
อย่าต่อเยอะนะพี่เดี๋ยวระบม
เห็นนะ
<laughs> เดี๋ยว
สองแสนห้ากับแสนสามนะครับแล้วก็มีอะไรอีก
อันนี้ก็หมุนเงินกันอันนี้เอาสองแสนสามมา
น้องกอบบอกขอสองแสนสามนะครับสวยหย่อนกว่านิดนึงนะครับ
อันนี้ก็ไว้ไว้ต่อรอบเดียวใช่ไหม <laughs> ไม่ต่อทีละองค์เลยนะได้ต่อรอบเดียวนะไอ้คนขายเนี่ยลุ้นมากเลยนะเนี่ย อันนี้อันนี้มนต์สามโค้ดนะวะ
อ่ะ เอามน
สร้างเก้าสิบสองเหรียญ
มนสามคนเท่าไหร่กอบ
แสนสี่
แสนสี่
ตลับอ่านี่ทองทองเจริญศิลป์
ล่าสุดจบจบไปในไลฟ์อยู่เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้านะครับไม่มีทอง
มีฮะ
มีทอง
มีทอง
ดูแล้วกูไม่ได้ตังค์แล้ว กลิ่นมันแค่เย้ายวนเราเฉยนะกลิ่นเงินเนี่ย
อ่ะแล้วองค์ต่อไป
นี่มังกรเงินเหมือนกันอะไรนี่แสนสองทองจะบางกว่าหน่อย
อ่าโอเคทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยได้ต่อทีเดียวเลย
ผวาเลยได้ยินคำว่าต่อทีเดียวไอเราก็ดีใจนะเห็นแบบว่าหยิบไปไม่พูดหรือว่าไม่ต่อไม่ใช่นะไว้ต่อทีเดียว
มังกรเงินเท่าไหร่
สี่ สี่แปดอันนี้ก็เป็น
มังกรเงินแสนสามกับ
อันนี้เจ็ดเจ็ดแสนสาม
เจ็ดแสนสาม
แปด
อันนี้
แปดแสนเจ็ด
พี่มีเงินมาเจ็ดแสนเจ็ดแสน
เอาต้องเอาออกพี่เอาหมดไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
เออเอาองค์ไหนออกดีอ่ะ
ผมว่าเอา ถ้าเอาให้สูสีนะพี่ ตรงนี้ออก เนื้อเงิน
เป็นชุด
สี่ชิ้นประกบนะเนื้อเงินสี่ชิ้นประกบ
สรุปเป็นเนื้อเงินสี่ชิ้นประกบ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้รวมกันเท่าไหร่อันนี้ก็
เฮ้ยมันเกินว่ะไม่ใช่เป็นอันนี้
เดี๋ยวก่อน
สี่สิบแปดอันนี้แสนสองเป็นหกสิบโอ้ยไม่ได้เลยเจ็ดสิบสามตอนนี้มันเจ็ดสิบสามน่าจะลดได้สามพัน
สี่แปด สิบ โอ้โห
เอางี้เอางี้เอางี้พี่เอาเงี้ย ผมเอาเนี้ยนะจากเจ็ดแสนสาม เจ็ดแสนแล้วกัน พอดี
เจ็ดแสนพอดี
ผมว่าไปได้ราคาผมมันไม่แข่งอยู่แล้วนะครับจะลุ้นมากเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวขอให้คำหกแสนห้าขอให้คำหกแสนห้า
กูว่าแล้ว
ขอมีตังกลับบ้านสักห้าหมื่น
ว่าแล้ว
ขอมีตังกลับบ้านสักห้าหมื่น ขอมีตังกลับบ้านสักห้าหมื่น
หกแสนเก้าหกแสนเก้าหกแสนเก้า
หกสิบเจ็ดจบ
เดี๋ยวผมคำนวณทุนก่อนนะ
หกสิบเจ็ด
อย่าว่าผมแข่งนะพี่อย่าว่าผมแข่งได้หกสิบแปดจริง ได้หกสิบแปดจริงเพราะว่า เอาเนี้ยกำไรน่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทเองลงทุนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอันนี้อยากแบ่งนะเพราะว่ากลิ่นเงินมันหอมยวน เนี่ยเอาเอาเอาเงินขึ้นมาหมุนก่อน
อ่ะ
หกแปด
หกสิบแปดจ้ะ
หกแสนแปด
หกแสนแปด
เฮ้ย สองหมื่นเหรอเหลือสองหมื่นเนี่ย
เหลือสองหมื่น
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินกลับบ้านพี่วันนี้อ่ะนั่งตังสององค์เรียบร้อยเลยเจ็ดแสนพอดีนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับจบรายการแล้วนะ รอเลย เจ็ดแสนพอดี นะครับ โอเค คันนี้เท่าไหร่แน่นอนเลย
สรุปสรุปแล้วครับ หกองค์เจ็ดแสนครับวันนี้ครับ
โอเคนี่
มีเงินเจ็ดแสนนะครับมีเงินเจ็ดแสนมาเช่าพระหลวงปู่หมุนนะครับวันนี้นะครับก็จะได้
เอาได้อะไรมั่งได้อะไรมั่ง
ก็จะได้หมุนเงินหมุนทองสององค์นะครับแล้วก็มังกรเงินสององค์แล้วก็ได้นั่งต่างสององค์นะครับ วันนี้ก็เอากลับบ้านนะครับมีโอกาสก็จะเอาไปแบ่งปันในไลฟ์สดให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับยังไงฝากติดตามน้องกอบชัยด้วยครับผม
โอเคพี่อ๋อสรุปแล้วเหลือพระกลับบ้านหนึ่งองค์นะครับส่วนพี่เขาไม่เหลือตังค์กลับบ้านเลย <laughs> โอเคไม่เหมือนถือว่าราคาก็พอดีพอดีนะลองบวกลบคูณหารคนตรงเป็นเซียนเนี่ยจะรู้เลยว่าราคาไม่ได้แพงก็สมเหตุสมผลนะครับกับที่ขายไปนะครับอ่ะก็อย่าลืมด้วยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะผมกวาดแล้วนะ <laughs> อ่ะนะครับนี่นะครับก็ผมขอขอซองด้วยนะพี่ ได้อ่านะครับก็อย่าลืมนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับอยากให้เช่ารับเช่าปรึกษาจำนำนะครับทุกประเภทก็สามารถทักมาตามด้านล่างนี้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับหรือโทรศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดห้าสามสามสองนะครับก็พี่จ๊อบก็ เอ่อเดี๋ยวผมแปะแปะหน้าเฟซไว้ให้นะนะครับก็มีพระก็ส่งมาทางนี้ได้เลยนะครับงั้นก็วันนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนหนึ่งนะไปทำบุญปล่อยโค
โคอะไรฮะ
โคยุตี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ